พระราชวังอาณาจักรเฉิน นอกตำหนัก
ในที่สุดความฝันของพระนางก็เป็นจริง ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปพวกเจ้าก็รู้เสียว่าผู้ใดกันแน่ที่เป็นนายแห่งวังหลังนี้ แต่พระนางในตำหนักหงเพลิง พระนางเราเป็นถึงบุตรีคนเดียวของแม่ทัพพิทักษ์แคว้น ฝ่าบาทยังต้องพึ่งพาท่านแม่ทัพเพราะนาง แม้ตอนนี้พระเป็นพระสนม แต่อีกไม่นานก็เป็นฮองเฮาองค์ใหม่ ส่วนฮองเฮาที่ชาติกำเนิดต่ำต้อยไร้อำนาจผู้เบื้องหลังผู้นั้น ฝ่าบาทเบื่อนางตั้งแต่นานแล้ว รอดูไปเถิดอีกไม่นานนางก็ถูกไล่ออกไปตำหนักเย็น
ตำหนักหงส์เพลิง
ชิวเอ๋อ ตอนนี้ยามใดแล้ว พระนางเป็นยามเช้า ให้เพคะ ให้หม่อมฉันช่วยพาบรรทมเถิดเพคะ ยามให้ พวกเขาจะแลกสุรากันอยู่ตอนนี้ เช่นดังที่ข้าเคยดื่มกับเย่ เย่ท่านดีกับข้าเช่นนี้ไปชั่วชีวิตหรือไม่
ข้าเฉินเย่ขอสาบาน ว่าหยุนชางเป็นสตรีเพียงเดียวในชีวิตของข้า หากข้าผิดคำสาบานขอให้ถูกลงโทษ
ข้าในตอนนั้นข้าเชื่อใจท่าน ไร้เดียงสา ท่านไม่รู้ว่าข้าจะละทิ้งสิ่งใดเพื่อท่าน เพียงแค่ข้ามประตูนี้ไปจะได้กลับบ้าน ฉันต้องรออีก20 ปีถ้าพลาดโอกาสครั้งนี้ ฉันจะลังเลอะไรอยู่อีก ฉันจะได้ครอบครัวใหม่มีคนรักครั้งแรกในยุคนี้ แต่ฉันไม่ใช่คนของที่นี่ พ่อกับแม่ของฉันรออยู่ พวกท่านต้องตกใจที่ฉันหายไปแน่ แต่ว่าก็มีชีวิตน้อยๆอยู่ในอยู่คนนี้ หนียุนซัง เธอทำให้ลูกตัวเองไม่มีพ่อตั้งแต่เกิดเลยหรือ ยอมเถอะ เธอตัดทุกอย่างจากโลกนี้ไม่ได้ และชายคนนั้นเขาให้เธอเป็นฮองเฮาซะอีก
ข้าจะครอบครองใต้หล้าเพื่อปกป้องเจ้า สัญญากับข้า ไม่ว่าจะหายไปจากสายตาข้า
ขอโทษที่เห็นแก่ตัวขนาดนี้ จากนี้ไปข้าคนของที่นี่ ตำหนักหงเพลิง ข้าเชื่อใจท่านแต่ท่านกลับทรยศข้าพระนางองค์หญิงน้อยคงหิวแล้วเพคะหม่อมฉันจะเรียกแม่นมมา ไม่จำเป็นเจ้าไปได้ คืนนี้ไม่ต้องรอรับใช้ เสด็จพ่อของเจ้าทิ้งพวกเราไปแล้ว เขาลืมพวกเราและคำสาบานที่ไว้กับข้าไปแล้ว หรือไม่บางทีเขาอาจจะโกหกมาตั้งแต่ต้น ข้าคิดว่าเขาทำกับผู้หญิงคนอื่นเหมือนที่ข้าเคยทำกับข้าทำให้ข้าหายใจไม่ออก ข้าจะทำกับข้าเช่นนี้ได้ยังไง
หยุนชาง
ศิษย์พี่
เจ้าสบายดีไหม ไม่เลย ศิษย์พี่ ข้าเสียใจแล้ว เจ้าบอกข้าว่าไม่ให้ตามเข้าวัง แต่กลับเชื่อคำสาบานของเขาอย่างโง่เงา
เป็นความผิดของข้าทั้งหมดที่ลงเอยเช่นนี้ หัวใจของข้าแหลกสลายแล้ว หากอยู่ที่นี่ต่อไปก็ตรอมใจตายแน่
หยุนชาง
ศิษย์พี่ จะว่าไป เอ๊ะ ข้าจะจากไปที่นี่เผาตำหนักทิ้งหัวใจเขาไปอย่างสมบูรณ์
ตกลง ข้าจะช่วยเจ้า หยุนชาง ไปกันเถอะ ข้ามีสองศพที่รูปร่างเหมือนกับพวกเจ้าอยู่ที่นี่ เชื่อว่าพวกเจ้าทั้งสองถูกฝังใต้กองไฟไปแล้ว
ในที่สุดข้าก็ออกไปจากที่นี่ สถานที่ที่ข้ารักและเกลียด
หยุนชาง
ท่านบอกข้าเป็นเพียงคนเดียวช่างน่าขันที่ข้าเชื่อมั่นและยอมอยู่ที่นี่เพื่อท่าน ข้าขอสาปแช่งจะต้องตายอย่างไร้ทายาท
ไม่ ฮองเฮาของข้า 15 ปีต่อมา
<coughs> อาจารย์ดื่มยาเจ้าค่ะ ท่านไม่ต้องเป็นไร ไม่มีประโยชน์ โรคทางใจไม่ใช่ทางกาย เสียงระฆังฮ่องเต้สวรรคต ดี ดีเหลือเกิน ในที่สุดข้าก็ได้เห็นเจ้าตายไปก่อนข้า หลายปีที่ผ่านมา ผู้ใดจะเชื่อว่าฮองเฮาองค์ก่อนจะกลายเป็นนักพรตเต๋าทั้งเร่ร่อนไปทั่ว
ตีเจ้าพวกต้มตุ๋นนั่น โจรต้มตุ๋น คืนเงินของพวกข้ามาเสีย
เราหนีพ้นแล้ว ข้าหิวเหลือเกิน ขอบคุณนักพรตเต๋าใจบุญ พวกเขาเป็นใคร ข้าก็ไม่รู้ อาจารย์ เหตุใดต้องให้เงินพวกเขาอย่างยากลำบากแก่พวกเขาได้ล่ะ เช่นนั้นพวกเราไม่มีอาหารและที่พักประจำ แต่ต้องอยู่ในวัดที่ทรุดโทรม นี่เรียกว่าการฝึกตนของพจน์เต๋าอย่างไรเล่า โอ้ ความจริงแล้วเป็นการลงโทษตนเองของข้าที่ยอมละทิ้งการกลับบ้านและทอดทิ้งพ่อแม่ไป ข้าอยู่บนโลกนี้แต่เร่ร่อนเหมือนเมล็ดเดลิไอออนไร้หนทางหวนกลับ วัดที่ทรุดโทรมสัญญากับข้าว่าชีวิตนี้เจ้าจะใช้ความพยายามอย่างเต็มที่เพื่อล้มล้างอาณาจักรเฉิน ไม่เช่นนั้นข้าจะกระตุยขึ้นมาจากหลุม อาจารย์คงเลอะเลือนเพราะอาการป่วย ข้าเป็นเพียงขอทาน จะไปล้มล้างประเทศได้ยังไง อย่างน้อยข้าก็ต้องโกหกไปเพื่อปลอบโยนอาจารย์ ได้ค่ะ อาจารย์ บางทีข้าอาจจะได้กลับบ้านหลังจากตายไป อาจารย์ ข้ายอมละทิ้งทุกอย่าง ข้ามีความแค้นในใจมาทั้งชีวิต แท้จริงข้าเป็นของเจ้า อาจารย์ อาจารย์ไม่ได้ใจดีต่อข้ามากนัก ทั้งทุบตีดุด่า แต่เป็นคนเลี้ยงดูข้ามา จากนี้ไปข้าอยู่คนเดียวแล้ว
ชานเมือง อันซี เจ้าบอกว่าที่นี่มีผีสิง เป็นความผิดของข้าน้อยเองขอรับ อภัยให้ข้าน้อยด้วยขอรับ ตั้งแต่ก่อนมีเสียงแปลกๆมาจากจวนหลังนี้ในตอนกลางคืน เทียนด่างจุดขึ้นมาเอง มีดวงไฟลอยไปลอยมา พวกบ่าวไพร่ต่างลาออกกันหมดเพราะความกลัว แม้ข้าน้อยเองก็ไม่กล้าเข้าเพียงเวลากลางวันเพื่อความสะอาดนะขอรับ ข้าอยากเห็นนักว่าใครจะเล่นกลอันใดอยู่ ช้าๆก่อน มันอันตรายนะขอรับ ท่านค่อยเข้าไปพรุ่งนี้ก่อนกลางวันเถิด หากกลัวจะรออยู่ตรงนี้ก็ได้ รอด้วยขอรับ
นี่จึงเป็นชีวิต เรือนอันงดงามดังดีๆ ทั้งข้ายังไม่ต้องทำความสะอาดเอง อาจารย์ก็เคร่งครัดเกินไป พวกเราสามารถเล่นกลเล็กน้อยให้คนกลัวหนีไปได้ แต่นางกลับเลือกอาศัยในอารามเก่าๆ
ขอดูหน่อยว่าเป็นผีตนไหนกัน เอ๊ะ
นั่นใคร
คุณชาย นี่ โอ้ สวรรค์ เป็นผีสาวจริงๆด้วย แม่นางผีเจ้าชอบจวนของข้าหรือไม่ ตัวนางอุ่นๆไม่ใช่ผีแต่เป็นคนที่แกล้งผี ข้าดูว่าเจ้าเป็นใครกันแน่ มองไม่เห็น คุณชายผีตนนั้นหนีไปแล้วขอรับ บุกจวนข้าและยังหนีรอดไปจากข้าอีกไม่เลว น่าเสียดายที่ข้าไม่ได้เห็นนางหน้าชัดๆ
ขอบคุณอาจารย์ที่ทิ้งระเบิดแสงอันสุดท้ายไว้ให้ข้า คิดว่าคงไม่มีผู้ใดในโลกที่เก่งด้านการหนีเท่าข้าแล้ว อยากจับข้าหรือ ฮ่าฮ่าไม่มีทางหรอก เออแย่จริงข้าเสียบ้านและเตียงไปแล้ว ให้ข้าทำความคุ้นเคยกับพื้นหลังอีกจากการได้นอนเตียงนุ่มๆเลยหรือ
นักพรตเต๋า ได้โปรดช่วยพี่สาวข้าด้วย
เกิดอะไรขึ้นกับนาง
นางออกไปซื้อเสื้อผ้าเมื่อ10 วันก่อน บุตรชายคนเดียวของเจ้าของที่ดินหลี่ชื่นชอบนางพาตัวไป นางไม่กลับมาอีกเลย พ่อแม่ข้าไปที่นั่นเผื่อนางจะกลับมาแต่พวกเขา นางไม่กลับมาเลย พ่อแม่ข้าไปที่นั่นเพื่อพานางกลับมาแต่พวกเขาก็ทำร้ายพ่อแม่ข้า หาข่าวที่จวนของเจ้าของที่ดินหลี่และนำข่าวไปให้ข้า ข้าจะนำทางเอง ขอบคุณท่าน ข้ามีสหายที่ทำงานในจวนของเจ้าของที่ดินหลี่ ข้าจะช่วยให้เขาช่วย เจ้าของที่ดินหลี่ถูกหลอกในกิจการเมื่อไม่กี่วันก่อน และตอนนี้เขากำลังโกรธมากอยู่ บุตรชายของคนเดียวของเขาก็ได้รับบาดเจ็บเพราะการต่อสู้กับผู้อื่นชิงสาวงาม เขาจึงโมโหมาก ข้ามีวิธีแล้ว จริงหรือ ข้าจะจับปีศาจให้เขากัน จวนตระกูลหลี่ ที่ดินหลี่ข้าเห็นว่าดวงตาของท่านฝ้าฟาง ทั้งหว่างคิ้วของท่านก็ปอบล้อมไปด้วยรัศมีแห่งความมืด ข้าเกรงว่าช่วงนี้ท่านจะได้เจอเคราะห์ร้าย ท่านรู้หรือว่าเครื่องนี้เป็นเกิดอะไรขึ้น ข้าได้กลิ่นความรัศมีความชั่วร้ายที่นี่จะเป็นต้องปีศาจตามรังควานท่านแน่ๆโชคดีไม่เกิน10 วัน คิดดูให้ดีถ้าจะไปทำอันใดเป็นการยั่วยุปีศาจหรือไม่ ข้าทำดีมาตลอด ข้าจะเป็นไปได้อย่างไรที่ข้าไปยั่วยุ นายท่านบ่าวคิดว่าอาจจะไม่ใช่ท่านแต่นายน้อยที่ไปยั่วยุปีศาจขอรับ เรื่องร้ายๆหลายล้วนเกิดจากขึ้นจากดาเข้ามาในจวนของเราใช่หรือไม่ขอรับ จริงด้วย ข้ามีคนที่สงสัยขอท่านโปรดชี้แนะหรือไม่โปรดนำทาง เยี่ยมเลย รัศมีชั่วร้ายรุนแรงยิ่งนัก ว่าแล้วต้องเป็นนางระวังด้วยนางถูกปีศาจสิงอยู่เป็นสาเหตุแห่งโชคร้ายและปัญหาทั้งหมดของท่าน ข้าจะพานางไปแล้วท่องคาถาไล่ปีศาจกับนางเอง ไปพานางมากับเราขอรับนายท่านข้าเองเสี่ยวเฟิงทำตามที่ข้าบอก เท่านี้ก็ไม่เป็นไรแล้ว ขอบคุณท่านนักพรตเต่าขอรับ อย่างไรรัศมีความชั่วร้ายได้แพร่กระจายไปทั่วจวนของท่านแล้ว ข้าต้องตรวจดูว่าทั่วกระจายเพื่อความจนหมดได้ไม่มีปัญหาอีกภายหลัง ขอรับเชิญขอรับบุตรชายของเขาช่างชั่วร้ายนัก ต้องระบายกับความโกรธกับหญิงสาวห้องนี้ดูหรูหราที่สุดต้องเป็นห้องของเขาแน่ๆ ข้าจะส่งเขาสู่ห้วงนิทราแล้วหักคอเขาซะ ยอดเยี่ยม <coughs> เจ้าสารเลวที่ทำร้ายหญิงสาวมากมายผู้นั้นสินะ ข้าจะหักคอเจ้าซะ อะไรกัน